รายงานข่าวด่วนครับ รายงานข่าวด่วน รอบนี้สะใจคนไทยทั้งประเทศอย่างแน่นอนนะครับ เพราะทัพฟ้าเนี่ยเตรียมเสิร์ฟไข่แบบไม่อั้นให้กับเขมรแล้วนะครับ เพราะอะไรนะฮะ เพราะว่ารอบนี้นะฮะ ฟันธงได้เลยว่า กัมพูชาเนี่ย ไม่เหลือซาก นะครับ พินาศย่อยยับอย่างแน่นอน นะฮะ แม้กระทั่งตอนนี้ก็ตามนะครับ เพราะกัมพูชาเนี่ยกำลังเสริมปุ๋ยล็อตใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง นะฮะ คืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะมีข่าวยืนยันแล้วนะครับว่า ทัพฟ้าเนี่ย มีการเบิกไข่ยักษ์น้ำหนัก 1,000 ปอนด์ออกจากคลังเก็บ อาวุธเนี่ย เป็นจำนวนมากนะฮะ มากถึงมากที่สุด ในประวัติศาสตร์การรบ นะฮะ โอ้โห ผมไม่อยากจะคิดภาพเลยนะครับ นะฮะ ทัพฟ้าเนี่ย ไปเบิก ไข่เบอร์ศูนย์ น้ำหนัก 1,000 ปอนด์จากคลังเก็บอาวุธเนี่ย มากเป็นพิเศษ นะฮะ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่ารอบนี้ทัพฟ้าเอาจริง นะฮะและแบกความหวังของคนไทยทั้งประเทศ นะครับ ในการบุกทำลาย ผู้รุกรานอย่างเขมร นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกริพเพน ไม่ว่าจะเป็น F16 นะฮะ ตอนนี้ คาดว่าน่าจะกำลังบรรจุไข่แล้ว ขึ้นบินแจกไข่ยักษ์ นะฮะเพราะรอบเช้าเนี่ยก็มีมาแล้ว1เที่ยวบิน นะครับ เอาแต่มีสัญญาณที่ดีนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะจากข่าวเนี่ย บอกว่า รอบนี้เนี่ย นะฮะ อาจจะมีการบุกลึกไปถึงพนมเปญ อาจจะมีการบุก ลึกไปถึงพนมเปญ นะฮะ ในการเข้าไปแจกไข่เบอร์ศูนย์ จับตาดูดีนะครับ ขนาด นักบิน F16 ยังบอกว่าใช้เวลา 5-10 นาทีถึงที่หมาย นะฮะ จบแน่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้จบแน่นะครับ เพราะหลายคนเนี่ยก็อัดอั้นมานานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทัพฟ้า ไม่ว่าจะเป็นทัพบก ไม่ว่าจะเป็นทัพเรือ ต่างกดดันมานานแล้วกับการกระทำของเขมร รอบนี้ได้ปลดปล่อยสักทีและเป็นการรบที่ดุเดือดและหนักหน่วงมากที่สุด โดยเฉพาะบริเวณเขตรับผิดชอบของแม่ทัพภาค 2 แน่นอน หนีไม่พ้นบริเวณปราสาทตาควายนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะตอนนี้บริเวณปราสาทตาควายเนี่ยกำลังต่อสู้กันอย่างหนักทั้งปืนเล็กปืนใหญ่และ BM21 แต่ BM21 ของเขมรนะฮะ จากการแถลงข่าวของโฆษกกองทัพภาคที่ 2 นะครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมาบอกว่าได้ฝ่ายไทยเนี่ยได้มีการทำลายนะฮะทำลายอาวุธเครื่องยิงจรวดวิถีโค้งและวิถีตรงของเขมร ไทยเองก็มีการใช้นะฮะ ใช้จรวดหลายลำกล้องแล้วก็ปืนใหญ่อัตราจรนะฮะในการยิงสกัดกั้นเหมือนกันนะฮะ จนสามารถทำลายประสิทธิภาพของฝ่ายกัมพูชาได้ ล่าสุดนะครับ มีข่าวดีข่าวด่วนเข้ามานะครับ จากพี่เล็กวาสนานานุ่วมนะครับ ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในขณะนี้เวลานี้นะครับ กองทัพของเรานะครับได้ยึดปราสาทคนาเป็นที่เรียบร้อยเบ็ดเสร็จ 100% หลังจากที่มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิด และขับไล่เขมรเผ่นวิ่งหนีจนราบคาบนะฮะถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ อีกหนึ่งข่าวนะฮะในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะมีการสูญเสียที่ปราสาทตาควายก็ตามแต่ก็ยังมีข่าวดีเข้ามานะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวเศร้านะฮะและแน่นอนนะครับ ทหารผู้กล้าของเราที่เสียไปในวันนี้ที่ปราสาทตาควายเนี่ยจะสิงสถิตอยู่ในใจคนไทยทั้งแผ่นดินนะฮะเพราะเราได้สูญเสียทหารกล้าหนึ่งนายจากกระสุนจรวด BM21 ของเขมรทำให้ทหารบาดเจ็บอีก13รายนะครับ อ่ะแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขมรเองมันก็มีการเพิ่มเติมเสริมกำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่องเพราะอะไร เพราะ เมื่อวานมัน คือวันนี้เป็นวันที่มันตอบโต้อย่างหนัก นะฮะมันมีอะไรมันขนมาให้หมดก็คือ 100% เลยในการสู้รบวันนี้จึงทำให้เขมรเนี่ยมีการเสริมเติมปุ๋ย ยี่ห้อเขมร นะฮะเข้ามาใหม่ล็อตใหม่ ใหม่ๆสดๆเลยนะครับ มีการพรมน้ำมนต์ทำพิธี นะฮะ รดน้ำดำหัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับก่อนที่จะส่งไปแนวหน้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปราสาทตาควายภูมะเขือนะครับแล้วก็พระวิหาร นะฮะที่ตอนนี้พวกมัน จะตีเอาคืน ไม่ใช่เอาคืนดิ พวกมันจะตีบุก เพื่อยึดของเราไป นะครับ รอบนี้ ขนาดตัวเขมรเองนะครับก็ยังออกมา อัดคลิปนะครับบอกว่า รอบนี้ ไทย เล่นหนักกว่ารอบที่แล้ว นะฮะ รอบที่แล้วมันบอกว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ปืนใหญ่ แต่รอบนี้เราใช้ปืนใหญ่ นะครับแล้วก็ ยิงจรวด นะฮะหลายลำกล้องเหมือนกัน นะครับ ในการทำลายข้าศึกแล้วก็ปืนใหญ่อัตราจรของเราก็มี นะฮะ เอามาในส่วนของโซนภาคหนึ่งกันหน่อย นะครับ ของนย.หรือว่านาวิกโยธินนะครับท่านผู้ชมครับ ในฝ่ายของนาวิกโยธินเนี่ยนะฮะโอ้โหวันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มนะครับ นะฮะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนย.หรือว่านาวิกของเราเนี่ยนะครับได้มีการยิงปืนใหญ่ถล่มอาคารคาสิโน และฐานสแกมเมอร์ ในพื้นที่คอดา นะครับที่พวกมันเนี่ยมีการก่อสร้างลุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทย นะฮะ คือ นาวิกโยธินของเรานะครับ ยิงปืนใหญ่ถล่มเข้าไปแล้วในวันนี้ นะฮะเพื่อทำลายให้สิ้นซาก เพราะอย่าลืมนะครับว่า ในบ่อนคาสิโนเนี่ย นะฮะมันเป็นทั้งฐานสแกมเมอร์แล้วก็เป็นทั้งฐานบังคับโดรน นะครับ เพราะวันนี้มันใช้โดรนเป็นจำนวนมาก ในการโจมตีไทย ซึ่งเป็นโดรน กามิกาเซ่ นะครับ พลีชีพเลย นะฮะ แล้วก็โดรนสอดแนม นะครับ แต่ทหารของเราก็เก่งนะฮะ มีการสกัดกั้นเอาไว้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมผมจะแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ